ต่อไปนะคะข้อสิบสาม สินทรัพย์ที่มีตัวตนคือข้อใดนะคะ สินทรัพย์ที่มีตัวตนคือข้อใดกอไก่ที่ดินขอไข่ลูกหนี้คอควายเงินสดงองูสัมปทาน นักศึกษาอาจจะไม่เข้าใจนะคะว่าสินทรัพย์ที่มีตัวตนนี่คือยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะสินทรัพย์ที่มีตัวตน มีอะไรบ้างนะคะเช่นบ้านคอนโดที่ดินโรงงานรถยนต์ข้าวของเครื่องใช้ต่างๆนะคะ ทรัพย์สินทางการเงิน เช่นเงินสดเงินฝากธนาคารธนบัตรหุ้นพันธบัตรตราสารหนี้นะคะนี่คือทรัพย์สินที่มีตัวตน ทรัพย์สินที่ไม่มีตัวไม่มีตัวตนนะคะเช่นลิขสิทธิ์เครื่องหมายการค้าซอฟต์แวร์คอมพิวเตอร์ทรัพย์สินทางปัญญาต่างๆนะคะ หลังจากที่ เข้ามาดูสินทรัพย์ที่มีตัวตนและไม่มีตัวตนแล้วนักศึกษาพอจะตอบได้ไหมคะว่าข้อที่สิบสาม คำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อไหนนะคะ คำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อกอไก่นะคะที่ดิน